มาดูหนังสือเรียนหน้า 64 กันนะคะ มาดูมุมภายในมุมภายนอกกันนะคะ มุมภายในและมุมภายนอกและมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวาง และมุมภายในที่อยู่คนละข้างของเส้นตัดขวาง มุมภายใน มาดูกันนะคะ อันไหนเรียกว่ามุมภายในคะ เส้นตรงสองเส้น อย่างนี้ใช่ไหมคะ เส้นขนานใช่ไหมคะ ด้านในเนี่ยนะคะ เรียกว่ามุมภายในค่ะ มุมภายใน ด้านนอกเนี่ย ฝั่งนอก ด้านนอกของเส้นใช่ไหมคะ เรามีเส้นขนานกันใช่ไหมคะ เส้นตรงสองเส้น ด้านนอกของเส้นตรงเรียกว่ามุมภายนอกนั่นเองนะคะ ในที่นี้เส้นตรง EF กับเส้นตรง GH ใช่ไหมคะ ด้านในมุมภายในคือมุมเบอร์ 3 เบอร์ 4 เบอร์ 5 และเบอร์ 6 ใช่ไหมคะ เบอร์ 3 เบอร์ 4 เบอร์ 5 และเบอร์ 6 เป็นมุมภายใน มุมภายนอกคือมุมที่อยู่ด้านนอกเบอร์ 1 เบอร์ 2 และเบอร์ 7 เบอร์ 8 นะคะ 1 2 7 8 เป็นมุมภายนอกนะคะ ต่อไปเรารู้พอเรารู้ว่ามุมภายในและมุมภายนอกแล้วรู้จักแล้วว่ามุมภายในคืออะไร มุมภายนอกคืออะไร ทีนี้เรามาดูมุมภายในกันทั้งคู่ มุมภายในที่อยู่ข้างเดียวกันของเส้นตัดขวาง มีเส้นตัดขวางแล้วนะคะ เส้นตัดขวาง เส้นตัดขวางคือเส้นตรง CD ใช่ไหมคะ มาตัดขวางเส้นนี้ เส้นตรง CD นี่คือเส้นตัดขวางใช่ไหมคะ มุมภายในของเส้นตัดขวางก็คือมุมภายในก็คือมุมที่อยู่ด้านใน คนด้าน มุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกัน ข้างเดียวกันก็คือฝั่งเดียวกัน ฝั่งด้านบนของเส้นตัดขวางคือเบอร์ 4 และเบอร์ 5 ใช่ไหมคะ เบอร์ 4 และเบอร์ 5 และเบอร์ นี้เบอร์อะไร เบอร์ 3 กับเบอร์ 6 มองไม่เห็น เบอร์ 3 กับเบอร์ 6 เป็นมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันนะคะ เห็นไหมคะ ฝั่งเดียวกันมีเส้นตัดขวางตัดกลางใช่ไหมคะ ฝั่งเดียวกันคือเบอร์ 3 และเบอร์ 6 อยู่ฝั่งเดียวกัน เบอร์ 4 กับเบอร์ 5 อยู่ฝั่งเดียวกันใช่ไหมคะ เห็นไหมคะ คู่กันนะคะ ทีนี้เขาบอกว่ามุมภายในที่อยู่คนละข้างค่ะ คนละข้างก็คือฝั่งตรงข้าม เส้นตัดขวางเขียนดีๆ เส้นตัดขวางคือเส้นนี้ มุมภายในก็คือเบอร์ 4 ตรงข้ามกับเบอร์ 6 ใช่ไหมคะ เบอร์ 4 กับเบอร์ 6 เป็นมุมภายในที่อยู่คนละข้างนะคะ คนละข้าง ก็ฝั่งด้านบนอยู่ข้างเดียวกัน และด้านล่างใช่ไหมคะ อยู่ด้านเดียวกัน มีเส้นตัดขวางกั้นกลาง เบอร์ 3 กับเบอร์ 5 เป็นมุมภายในที่อยู่คนละข้างค่ะ คนละข้างของเส้นตัดขวางใช่ไหมคะ พูดง่ายๆว่าเส้นตัดขวางอยู่ตรงกลาง มุมที่อยู่ตรงข้ามกัน เบอร์ 3 กับเบอร์ 5 ตรงข้ามกัน เบอร์ 4 กับเบอร์ 6 ตรงข้ามกัน แค่นั้นเองค่ะ เรียกว่ามุมภายในที่อยู่คนละข้างค่ะ มาดูด้านล่างค่ะ ตัวอย่างด้านล่างนะคะ นี่เส้นตรงทอทงนอหนูกับเส้นตรงปอปลาบอใบไม้ใช่ไหมคะ มีเส้นตัดขวางคือเส้นตรงถอถุงทอทหาร มุมภายในคือมุมที่อยู่ด้านใน นี่เส้นขนานคือนี่ใช่ไหมคะ เส้นตรงมี2เส้น มุมภายในคือเบอร์2เบอร์5เบอร์4และเบอร์7ใช่ไหมคะ มุมภายในที่อยู่ข้างเดียวกันของเส้นตัดขวาง ข้างเดียวกันก็คือเบอร์2กับเบอร์5ใช่ไหมคะ นี่เส้นตัดขวาง เบอร์2เบอร์5อยู่ข้างเดียวกัน นี่เบอร์2เบอร์5และเบอร์4กับเบอร์7ที่อยู่ข้างเดียวกันใช่ไหมคะ นี่เบอร์4กับเบอร์7มุมภายในที่อยู่ข้างเดียวกันของเส้นตัดขวาง และมุมภายในที่อยู่คนละข้างของเส้นตัดขวางก็คือเบอร์2ตรงข้ามกับเบอร์7เบอร์4ตรงข้ามกับเบอร์5เห็นไหมคะ สลับกัน สลับกันนั่นเองนะคะ เห็นไหมคะ เบอร์2คู่กับเบอร์7เบอร์4คู่กับเบอร์5นี่สลับกัน นี่คือมุมที่อยู่ตรงข้ามนะคะ มุมภายในที่อยู่ตรงข้ามนะคะ ไม่ยากเลยนะ นี่มุมภายนอกก็คือมุมที่อยู่ด้านนอก ของเส้นใช่ไหมคะ แค่นี้เองค่ะ ไม่ยากเลยนะคะ มุมภายในมุมภายนอกนะคะ มาทำแบบฝึกหัดพร้อมๆกันค่ะ แบบฝึกหัดหน้า65นะคะ อันแรกค่ะ อันแรก ข้อ1เขาบอกว่ามุมใดบ้างเป็นมุมภายในและมุมใดบ้างเป็นมุมภายนอกแค่ง่ายมากเลยแค่แบ่งภายในกับภายนอก ภายในคืออะไรคะ ข้อ1มาดูกันค่ะ ข้อ1เส้นตรง AB กับเส้นตรง CD มุมภายในก็คือมุมที่อยู่ด้านใน มีมุมอะไรบ้างคะ เบอร์2เบอร์5เบอร์3เบอร์8มุมเบอร์2เบอร์3เบอร์5และเบอร์8คือมุมภายในค่ะ มุมภายใน และมุมที่อยู่ภายนอกก็คือ นี่ เส้นตรง2เส้นใช่ไหมคะ มุมภายนอกก็คือมุมที่อยู่ด้านนอก คือเบอร์1เบอร์4และเบอร์6กับเบอร์7หนูก็เขียนเลยค่ะ เบอร์1เบอร์4มุมเบอร์1เบอร์4เบอร์6และเบอร์7เป็นมุม ภายนอก แค่นี้เองค่ะ ไม่ยากเลยนะคะ เห็นไหมคะ ทำแบบนี้นะคะ ต่อไปข้อ2ค่ะ ข้อ2ส่วนของเส้นตรง EF กับ GH นะคะ มุมภายในคือมุมที่อยู่ด้านในใช่ไหมคะ มุมภายในคือเบอร์อะไรบ้างคะ เบอร์3เบอร์7เบอร์4เบอร์8 3 4 7 8เป็นมุมภายใน มุมภายนอกล่ะคะ มุมภายนอก มุมภายนอก มุมที่อยู่ด้านนอก เบอร์1เบอร์2และเบอร์5กับเบอร์6มุมที่อยู่ด้านนอกนะคะ มุมภายในกับมุมภายนอกไม่ยากเลยนะคะ ดูให้เป็นนะคะ ดูดีๆนะคะ ข้อ3ค่ะ เส้นตรง MN กับเส้นตรง OP มุมภายในคือเบอร์1เบอร์3เบอร์ไม่ใช่ขออภัย เบอร์3เบอร์4เบอร์5เบอร์6นะคะ มุมภายในนะคะ มุมภายนอกก็คือ เบอร์ 1 เบอร์ 2 และเบอร์ 7 กับเบอร์ 8 นะคะนี่นะคะ มุมภายนอกนะคะ ไม่ยากเลยนะคะ ต่อไปข้อ 4 ค่ะ ข้อ 4 เขาบอกว่าไงคะ เส้นตรง RS กับ TU มุมภายในคือเบอร์ 2 เบอร์ 3 เบอร์ 6 เบอร์ 7 ใช่ไหมคะ อยู่ด้านในนะคะ มุมภายนอกก็คือเบอร์ 1 เบอร์ 5 และเบอร์ 4 กับเบอร์ 8 นะคะ มุมภายนอกนั่นเองนะคะ เห็นไหมคะ ไม่ยากเลยนะคะ อย่าลืมเขียนสัญลักษณ์มุมนะคะ ต่อไปดูข้อ 2 ด้านล่างค่ะ ข้อ 2 ด้านล่าง ข้อ 2 ด้านล่าง โจทย์บอกว่าไงคะ มุมใดบ้างเป็นมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวาง ภายในข้างเดียวกัน และมุมใดบ้างที่เป็นมุมภายในที่อยู่คนละข้างค่ะ ดูมุมภายใน ข้างเดียวกันกับคนละข้าง มาเขียนข้างเดียวกันกับคนละข้าง มาดูข้อที่ 1 ค่ะ ข้อที่ 1 ส่วนของเส้นตรง QR และ ST ใช่ไหมคะ มุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันมีเส้นตัดขวางคือ UV เส้นตรง UV ตัดขวางอยู่ มุมที่อยู่ข้างเดียวกันเบอร์ 3 กับเบอร์ 6 เบอร์ 3 มุมเบอร์ 3 กับมุมเบอร์ 6 อยู่ ข้างเดียวกัน ข้างเดียวหนูเขียนแบบนี้ดีกว่าเอาใหม่ มาดูข้อ 1 กันนะคะ ข้อ 1 นี่ดูรูปนะคะ ส่วนของเส้นตรง QR กับส่วนของเส้นตรง ST ใช่ไหมคะ มุมภายในเขาให้หาแต่มุมภายใน มุมภายในในที่นี้ก็คือเบอร์ 3 เบอร์ 6 เบอร์ 4 และเบอร์ 5 ใช่ไหมคะ มุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวางมีเส้นตรง UV ตัดขวางอยู่ใช่ไหมคะ เส้นนี้คือเส้นตัดขวางนะคะ มุมภายในที่อยู่ข้างเดียวกัน ข้างเดียวกันคือเบอร์อะไรบ้าง เบอร์ 3 กับเบอร์ 6เบอร์ 3 กับเบอร์ 6 อยู่ข้างเดียวกันนะคะ นี่มุมภายในอยู่ฝั่งซ้าย มุม เบอร์ 3 และกับมุมเบอร์ 6 นะคะ เป็นมุมภายในที่อยู่ข้างเดียวกัน และเบอร์ 4 กับเบอร์ 5 ใช่ไหมคะ มุมเบอร์ 4 กับมุมเบอร์ 5 นี่ อันนี้คือมุมภายใน หนูก็เขียนเลยค่ะ ภายในที่อยู่ข้างเดียวกัน อันนี้ครูเขียนให้ดูนะคะ ข้างเดียวกันแบบนี้นะคะ และมุมภายในที่อยู่คนละข้าง มุมภายในที่อยู่คนละข้าง นี่มีเส้นตัดขวางตัดกลาง มุมภายในที่อยู่บนคนละข้างก็คือเบอร์ 4 ตรงข้ามกับเบอร์ 6 มุมเบอร์ 4 กับเบอร์ 6 ใช่ไหมคะ และเบอร์ 3 กับเบอร์ 5 ตรงข้ามกันนะคะ เบอร์ 3เบอร์ 3 เอาใหม่ เบอร์ 3 กับเบอร์ 5 เป็นมุมภายในที่อยู่คนละข้างนะคะ หนูเขียนแบบนี้นะคะ ครูเขียนให้ดูแบบนี้นะคะ เบอร์ 3 กับเบอร์ 6 จำได้ไหมคะ นี่เบอร์ 3 กับเบอร์ 6 ข้างเดียวกัน เบอร์ 4 กับเบอร์ 5 ก็อยู่ข้างเดียวกันใช่ไหมคะ หนูเขียนว่ามุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวาง และ ตรงข้ามก็คือ4กับ6นี่4กับ6คู่กับ3กับ5เห็นไหมคะเป็นมุมที่อยู่คนละข้างนั่นเองนะคะไม่ยากเลยนะคะต่อไปข้อ2ค่ะ ข้อ2เส้นตรง BC กับเส้นตรง DE เส้นตัดขวางคือเส้นตรง FG มุมภายในที่อยู่ข้างเดียวกันคือเบอร์2และเบอร์5กับเบอร์3คู่กับเบอร์8ใช่ไหมคะที่อยู่ข้างเดียวกัน มุมภายในที่อยู่ คนละข้างกันก็คือเบอร์2ฝั่งตรงข้ามกับเบอร์8เบอร์2คู่กับเบอร์8ใช่ไหมคะและเบอร์3คู่กับเบอร์5กับเบอร์5นี่ตรงข้ามกันนะคะอยู่คนละข้างกันนั่นเองนะคะ ต่อไปมาดูข้อ3ค่ะข้อ3นะคะ ข้อ3มุมเส้นตรง GH กับเส้นตรง IJ ใช่ไหมคะเส้นตัดขวางคือ KL ส่วนของเส้นตรง KL มุมที่อยู่ข้างเดียวกันก็คือมุมเบอร์3กับเบอร์7และเบอร์4กับเบอร์8นะคะคือมุมที่อยู่ข้างเดียวกันมุมที่อยู่คนละข้างของเส้นตัดขวางคนละข้างกันก็คือตรงข้ามนั่นเองนะคะเบอร์4คู่กับเบอร์7ตรงข้ามนะคะเฉพาะมุมภายในนะคะและเบอร์3กับเบอร์8นะคะตรงข้ามกันนั่นเองนะคะ ข้อสุดท้ายค่ะข้อ4นะคะข้อ4เส้นตรง OP กับเส้นตรง QR มีเส้นตัดขวางคือส่วนของเส้นตรง MN ตัดขวางอยู่มุมภายในที่อยู่ข้างเดียวกันก็คือเบอร์4กับเบอร์6นะคะและเบอร์3กับเบอร์5เป็นมุมภายในที่อยู่ข้างเดียวกันนะคะ ต่อไป ที่อยู่คนละข้างกันก็คือเบอร์3เบอร์4ตรงข้ามกับเบอร์5นะคะที่อยู่คนละข้างและเบอร์3กับเบอร์6ที่อยู่ตรงข้ามนะคะ เขียนได้แบบนี้นะคะ หนูค่อยๆทำนะคะครูเฉลยหมดแล้วนะคะ
อย่าลืมกด subscribe กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง หรือคอมเมนต์แนะนำใต้คลิปได้เลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ